ผลประกอบการของ SME ในเมืองไทยเกือบ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์กำลังเจอในสถานการณ์ที่ยากลำบาก ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการท่องเที่ยวหรือทุกธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง เพราะว่าคนก็เดินทางกันน้อย อันนี้คือทุกอย่างเลยที่อยู่ใน ecosystem ของธุรกิจท่องเที่ยว แต่ในอีกกลุ่มหนึ่งเลยคือที่กระทบมากๆเลย เป็นธุรกิจที่น่าจะไปได้ดีด้วยซ้ำไป แต่ยังไปไม่ได้ดีคือกลุ่มองค์กรที่ไม่ได้มีการเตรียมพร้อมในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ ที่ชัดเจนที่เติบโตอย่างมากเลยคือเรื่องของการ Delivery จะไปได้ดีมากเลย หรือแม้กระทั่งออนไลน์ต่างๆ ในส่วนของธุรกิจอาหารเนี่ยมีคละกัน คือถ้าเกิดมีการปรับตัว มีการเข้าใจผู้บริโภคมากขึ้นสามารถที่จะปรับในรูปแบบของผลิตภัณฑ์ของเขาให้เข้ากับผู้บริโภคได้ อันนี้ธุรกิจอาหารก็ไปได้ดี สิ่งที่แน่นอนอยู่แล้วเลย คือเกี่ยวกับธุรกิจอุปกรณ์การแพทย์ หรือว่าการป้องกันความปลอดภัย เช่นแมสนะคะ หรือว่าเจลก็จะไปได้ดีมากๆ อันนี้คือตัวอย่างที่ไปได้ดีในช่วงที่เกิดโควิด สำหรับ SME โดยเฉพาะเราทำการศึกษาลงลึกมากเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง 2-3 ปีหลังเนี่ยค่ะ เราเข้าไปคุยกับ SME หลาย ๆ กลุ่ม แล้วเราพยายามดูด้วยว่ากลุ่ม SME แบบไหนที่สามารถที่จะเติบโตได้อย่างรวดเร็ว ทักษะที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของการชวนในองค์กรของ SME เปลี่ยน mindset ในการชวนของ SME ในการที่จะต้องมองหาในเรื่องของ Market ใหม่ๆ ในการทำความเข้าใจกับลูกค้า นั้นหลักสูตรเหล่านี้เป็น Foundation ที่เรามอบให้กับผู้ประกอบการในของ SME ค่ะ สิ่งที่สำคัญมากๆ โอกาสมันมา ถ้าเราจะคว้าโอกาสไม่ทัน คือความเร็วในองค์กร ความพร้อมของคนในองค์กร เราพยายามสอนให้คนในองค์กรมีเรื่องของ Agile Mindset ทำทุกอย่างอย่างรวดเร็ว โอกาสมา ถ้าองค์กรของเราเนี่ยยังช้าอยู่ ทำอะไรก็ช้า คิดอะไรก็ช้า คุยอะไรก็ช้า แล้วก็ไม่ไปในเป้าหมายเดียวกัน อันนี้จะยากนะเนี่ยเรามีหลักสูตรที่เพื่อจะไปตอบโจทย์ตรงนั้นโดยเฉพาะเลยอะค่ะ ถ้าเป็นระดับบุคคล เราเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เรามีหลักสูตรที่เรามี ถ้าเกิดคนที่เข้ามาเรียนกับเราแล้ว เขาจะเลือกชีวิตของเขาที่ดีกว่าเดิมได้ ถ้าเขาเป็นผู้ประกอบการ เขาก็จะสามารถประกอบธุรกิจได้ดีกว่าเดิมได้ ถ้าเขาเป็นคนทำงานในองค์กร เขาก็จะสามารถมีความก้าวหน้าในอาชีพเขาได้ เราเชื่อว่าเราเข้าไปเอื้ออำนวยความสะดวก แล้วก็ทำให้องค์กรเปลี่ยนแปลงได้สำเร็จ ด้วยเครื่องมือด้วยวิธีการที่เรามี เราสามารถที่จะไปช่วยปรับองค์กร ให้สามารถผลักดันการเปลี่ยนแปลงให้สำเร็จผลได้